อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชม ร้านเด็ดประเทศไทยของเรายังคงอยู่กันที่จังหวัดตรังนะครับ จังหวัดนี้นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตหลายจุดแล้ว ยังขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารการกินที่อร่อยอีกด้วย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับคุณผู้ชมครับสวัสดีน้องอุ่นครับผม
บ สวัสดีพี่ทอฟฟี่3.50ครับ
ร้านเด็ดประเทศไทยครับวันนี้เราสองคนอยู่ที่จังหวัดตรังนะฮะแล้วเราอยู่ที่สวนสาธารณะของเมืองตรัง
ครับ ตรัง ครับผม
ข้างหลังเรานี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ของท่านเจ้าเมืองตรังพระยารัศดานุประดิษฐ์
ครับ
นะครับ
ก็คือเจ้าเมืองตรังนะครับผู้นำพาความเจริญต่างๆมาสู่จังหวัดตรังนั่นเอง
ครับผม
นะครับในฐานะที่ร้านเด็ดประเทศไทยนะครับพวกเราเป็นพิธีกร2คนมาเยี่ยมเยียนเนี่ยจังหวัดตรังขออนุญาตสักการะบูชาท่านก่อนแล้วค่อยไปชิมอาหารกัน
ครับผม
ตามมาเลยครับ
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดตรังนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ต้องยกให้กับเรื่องของอาหารนี่ล่ะครับ โดยเฉพาะอาหารเช้าของที่นี่นี่ถูกปากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก บางคนต้องขับรถมาจากจังหวัดอื่นเพื่อมาทานที่นี่เลยล่ะครับ และอาหารเช้าที่ขึ้นชื่อมากๆของที่นี่ก็คือ หมูย่างนั่นเองครับ ถ้าใครมาที่นี่แล้วไม่ได้ทานหมูย่างเมืองตรังก็เหมือนมาไม่ถึงครับ ซึ่งร้านหมูย่างที่เรามาในวันนี้ก็คือ ร้านตรังหมูย่าง เป็นร้านในตำนานที่ใครๆก็รู้จัก สังเกตง่ายๆ หน้าร้านจะมีหมูย่างวางโชว์ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้ล่ะครับ
มาครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกคุณผู้ชมเอาไว้ว่ามาเมืองตรังเนี่ยไม่กินไม่ได้เลย
ครับพี่ นั่นคือ
หมูย่างเมืองตรัง
แล้ววันนี้นะครับพี่อุ่นพี่ทอฟฟี่ก็เลือกร้านแล้วนะครับ
ครับผม
เรียกว่าเด็ดที่สุดในเมืองตรังเลย
ครับผม
คือร้านที่ชื่อว่า
ตรังหมูย่างอ้าวเดี๋ยวเรา
โอ้โห ไม่ได้มีแค่หมูย่างด้วยมีติ่มซำอาหารเช้า
ติ่มซำ อาหารเช้าคนเมืองตรังเขาบอกว่าเขากินหมูย่าง
ครับ
เป็นกิจวัตรอยู่แล้วตอนเช้า
ก่อนชิมกันไปคุยกับเจ้าของร้านกันก่อน
มาครับผม
ตามมาเลยครับ กราบสวัสดีคุณ
สวัสดีคร
อ๋อสวัสดีค่ะ
พี่สาวคนสว
ับ
สวัสดีค่
ย
โอ้โ
ะ
แนะนำตัวให้เรารู้จักสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ห
ค่ะพี่ยานะคะเจ้าของร้านตรังหมูย่างค่ะ
พี่ยา
พี่ยา
หมูย่างตรังตรังหมูย่างเปิดมากี่ปีแล้วพี่
เปิดมาสักประมาณพี่ยาเปิดปี35 27 ปีแล้วนะ
โห หมูย่างเมืองตรังมีเยอะแยะเลยร้านพี่ยาเนี่ยมันเด็ดกว่าร้านอื่นยังไง
คือพี่ยาจะเลือกหมูนะคะประมาณ50-70 กิโล
ครับ
หนังมันจะกรอบแล้วก็ไม่มันนะคะ
ครับ นี่
โอ้
รสชาติกลมกล่อมไม่ต้องใช้น้ำจิ้มก็ได้ค่ะ
พี่ยาไม่ได้มีแค่หมูย่างด้วยนี่มีอาหารเช้าติ่มซำด้วย
จ้า ใช่ค่ะประมาณ20 กว่าอย่างอะค่ะ
อ๋อ โอ้โหเยอะแยะมากมายอ๋อมีขนมจีบซาลาเปาแล้วก็ติ่มซำต่างๆนานาด้วย
จ้ะ ใช่ ใช่ค่ะ
การันตีเรื่องความอร่อยแน่นอนพี่ทอฟฟี่
ครับผม
เราขอ อนุญาตรีวิวลองชิมดูนะครับจะได้สื่อสารกับชาวร้านเด็ดประเทศไทยถูกว่าอร่อยขนาดไหน
ได้
ถามพี่ยาก่อนพี่ยาเตรียมอะไรไว้ให้เราชิมกันบ้างสองคน
ได้จ้ะ โอ้ยหลากหลายเมนูด้านในนะคะ
อ้าวหลากหลายเมนูมีติ่มซำด้วยนะ
มีค่ะ
มีหมูย่างด้วยนะ
มีด้วย
โอเค
โหคัดเด็ดๆเลยนะ
จ้า
ไป
โอเค
ลุยกัน
สูตรลับความอร่อยของหมูย่างที่ร้านนี้ คือเขาจะหมักหมูด้วยผงพะโล้กระเทียมและน้ำตาล เวลาย่างก็จะย่างหมูด้วยเตาถ่าน และก็ใช้เวลาในการย่าง 3-4 ชั่วโมง จนออกมาเป็นหมูย่างที่หนังกรอบเนื้อนุ่ม รสชาติจะออกหวานนิดๆเค็มหน่อยๆ ทานโดยไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มก็อร่อยได้ครับ เมื่อมีหมูย่างก็ต้องมีติ่มซำใครที่มาที่ร้านก็มักจะสั่งมาทานคู่กัน และติ่มซำของที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลือกทานกันไม่หวาดไม่ไหวหรอกครับ แค่ที่ยกมาเสิร์ฟทีมงานของเราก็ 20 กว่ารายการแล้วครับ จนพิธีกรของเราไม่รู้จะเริ่มทานจากอันไหนก่อนดี เพราะน่าทานไปหมดเลยล่ะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็คือปอเปี๊ยะไส้หมูย่าง เมนูอร่อยอร่อยที่ทางร้านเตรียมไว้ให้ลูกค้าโดยเฉพาะ ด้วยเมนูที่หลากหลายแต่ใช้หมูย่างเป็นตัวชูโรง เอาเป็นว่ามาร้านนี้ร้านเดียวนี่จัดหมูย่างให้เต็มอิ่มไปเลยครับ แต่อย่าคิดว่าที่นี่มีดีแค่หมูย่างกับติ่มซำเท่านั้นนะครับ ขนมจีนซึ่งเป็นเมนูเช้ายอดฮิตของคนใต้เขาก็มีให้ อย่างจานนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปู ที่เสิร์ฟมาพร้อมผักสดมากมายตามแบบฉบับของคนใต้ครับ
อ้าวนี่นะฮะหน้าตาของติ่มซำยามเช้าของพวกเราสองคน
น่ารักน่าชังมากพี่ปี้
นะครับ กระจุ๋มกระจิ๋มนะติ่มซำเขา
เข้ามาแบบเป็นเรือ แล้วก็มีหมูย่างอยู่ตรงกลาง
ครับผมติ่มซำก็มีให้เลือกหลากหลายชนิดนะครับ
นอกจากนั้น มีนี่ด้วยพี่ท็อฟฟี่
มี ขนมจีนน้ำยา
แล้วก็บะหมี่
บะหมี่หมูย่างนะครับผมเริ่มเลยดีกว่าเขาเรียกว่าสวาปามแล้ว
ครับ เอาแบบ official แบบจริงจัง แบบเป็นทางการ กรอบนอกนุ่มในกลมกล่อม
มันมีความหวาน กำลังพอดี ในตัวเนื้อหมูนะมันแทรกเข้าไปทุกอนูเลยไอ้เครื่องพะโล้อ่ะ
เหมือนมันซึมซับเข้าไปแล้วนะพี่ท็อฟฟี่นะแล้วตรงหนังเนี่ยกรอบแบบกรอบกรอบเลยอ่ะ
กรอบเหมือน snack ห่อละ5 บาทเลย
ใช่เคี้ยวมัน
กรอบเกินไปอ่ะ คนตรังเขากินหมูย่างเนี่ยเป็นอาหารเช้าเหมือนบ้านเรากินปลาท่องโก
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
คนตรังก็จะกินเป็นแบบว่าหมูย่างเลย
หมูย่างแล้วตอนก่อนเนี่ยเขากินเป็นอาหารเช้าแต่ปัจจุบันเนี่ยผมเท่าที่มาอยู่มาเห็นมาสัมผัสมาคุยเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้กินกันทั้งวันแล้ว
นะฮะ แล้วกินอร่อยกินเพลินอย่างที่พี่ทิฟฟี่บอกอ่ะมันอยู่ได้กับทุกอย่างเลยอยู่กับบะหมี่ก็อร่อยกินกับติ่มซำก็ได้กินกับข้าวยิ่งฟินเลย
เดี๋ยวลองขอกินกับขนมจีนน้ำยาปูน้ำยาปู
เติมหมูย่างเข้าไปข้างบน
เข้ากันมาก เผ็ด ตัดด้วยหวาน ลงตัวเลย
เฮ้ย
ลงตัวเลย
ก็คือพูดง่ายๆมันคือพระเอกอ่ะ มันคือพระเอกของจังหวัดตรังเลยหมูย่างนะแล้วมันก็อร่อยจริงๆด้วย หมูกรอบเลย หมูระเบิดเลย
กรอบมาก อ่ะมาต่อกันที่บะหมี่
ได้ครับ
แห้ง หมูย่าง
เป็นยังไงล่ะ
ตอนแรกว่าจะคำเดียวไม่อยู่อ่ะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อันเดียวกันหรือเปล่าพี่
อันเดียวกัน
โหยแปลว่าพอมันมาอยู่กับบะหมี่
มันก็จะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งใช่
มันส่งเสริมกันอ่ะคุณผู้ชมครับบะหมี่มันมีความโดดเด่นของมันอยู่แล้วพอได้ความหวานกำลังดีของหมูกรอบเข้าไปเนี่ยลงตัวมาก
ครับ นี่
ครับ
มาที่ไฮไลท์อีกหนึ่ง เมนูฮะ
มันคืออะไรอ่ะพี่ทอฟฟี่
ปอเปี๊ยะไส้หมูย่าง
มันเป็นแบบว่าทอดมาด้วยเหรอ
ก็เนี่ยเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเหมือนกันปกติก็เจอแต่ปอเปี๊ยะกุ้ง
ปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะวุ้นเส้น ปอเปี๊ยะผักอันนี้เป็นปอเปี๊ยะหมูย่าง
ลองดูหน่อยไหมฮะ ครับ
อ่ะ
วึบ
ก็คือไส้เป็นหมูย่างเลย แล้วข้างนอกก็กรอบด้วยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองกินดูก่อน
ชอบ ผมว่าหลักๆเลยนะพี่ท็อฟฟี่มันก็คือหมูย่างอ่ะแล้วมีเหมือนแป้งล้อมรอบข้างนอกอีกทีนึงอ่ะ
หมูย่าง แล้วแป้งที่ห่อก็ไม่เหมือนแป้ง ปอเปี๊ยะทั่วไปด้วย
มันมีรสชาตินะมันมีรสชาติแบบว่า
มันมีรสชาติ กรอบมาก
กรอบๆนวลๆนี่ขนาดผมไม่ได้จิ้มอะไรเลยนะเมื่อกี้
เด็ดเลยนะ
ดีมาก
กลับมาอีกครั้งแบบจัดเต็มไม่ยั้งงานช็อปกระจุยกับของอร่อยมากมาย ในร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่ 3 คัดสรรโคตรร้านเด็ดเสิร์ฟความอร่อยไม่อั้นสินค้าแฟชั่นจัดจ้านของตกแต่งบ้านต้องร้องว้าวว้าวว้าวศิลปินโดนๆกิจกรรมเพียบวันที่ 26 ถึง 29 กันยายนนี้ 10 โมงเช้ายาวๆ ถึง 3 ทุ่ม Exhibition Hall 11 และ 12 Impact เมืองทองธานี ติดต่อจองบูธโทรเลย งานอร่อยๆ ชิคๆแบบนี้ห้ามพลาด กลับมาอีกครั้งแบบจัดเต็มไม่ยั้งงานช็อปกระจุยกับของอร่อยมากมายในร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่ 3 คัดสรรโคตรร้านเด็ดเสิร์ฟความอร่อยไม่อั้นสินค้าแฟชั่นจัดจ้านของตกแต่งบ้านต้องร้องว้าวว้าวว้าวศิลปินโดนๆกิจกรรมเพียบวันที่ 26 ถึง 29 กันยายนนี้ 10 โมงเช้ายาวๆ ถึง 3 ทุ่ม Exhibition Hall 11 และ 12 Impact เมืองทองธานี ติดต่อจองบูธโทรเลย งานอร่อยๆ ชิคๆแบบนี้ห้ามพลาด
เดี๋ยวเรามาลองติ่มซำโดยรอบกันดูพี่ท็อฟฟี่
ครับผมก็มีหลากหลาย รสชาติหลากหลายหน้าตา เอาอะไร
ผมชอบจีบ ลองดู
นี่ฮะเก๋า
อร่อยยังติ่มซำเลยอ่ะเนื้อแน่นมากเลยขนมจีบ
ฮะเก๋าฮะเก๋า
เป็นไงฮะเก๋า แน่นนะเอาจริงๆแอบคิดว่าเฮ้ยมันจะโดดเด่นแค่หมูย่างหรือเปล่าไม่ใช่นะอาหารเช้าและสิ่งอื่นๆติ่มซำก็เด็ดด้วย
ครับผม
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอร่อยทุกอย่างนะพี่ท็อฟฟี่นะ
สุดยอดแต่ผมขอวนกลับหมูย่างนะ
ร้านตรังหมูย่างตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษมอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังครับร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงบ่ายโมงครึ่งจอดรถได้ที่หลังร้านกว้างขวางสะดวกสบายครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0897239328 และก็ 0844565669 ครับ
แวะเวียนกันมาครับอร่อยจริงๆ
ครับผม
ร้านตรังหมูย่างนะครับเราสองคนไม่ให้ไม่ได้ครับยกให้เป็น
ตรังหมูย่าง ร้านเด็ดประเทศไทยครับ
ประเทศไทยครับ ฮะ
ฮะ
พี่ยา
ครับผม
โอคิดว่าจะไม่มาพี่ทัฟฟี่
มาป่ะเนี่ยมาป่ะพี่ยามาป่ะ
มาสิมาแต่เสียง ตัวไม่ต้องเดินมานะพี่ยานะ
เสียงมาว่ายังไง
เสียงสวรรค์เขาบอกว่าลูกค้าร้านเด็ดประเทศไทยนะครับ
ครับ
รับไปเลย 10%
ส่วนลด
ตลอดระยะเวลา1 เดือน
หลังจากวันที่ออกอากาศคือวันนี้ครับคุณผู้ชมครับดูวันนี้เสร็จปุ๊บนับไปเลยอีก30วันมาขอส่วนลดกับพี่ยาบอกว่าหนูเป็นแฟนรายการร้านเด็ดประเทศไทยจ้า
ครับ ใช่ นี่ไม่ต้องคิดว่าจะไปเที่ยวไหนแล้วมาเลยเมืองตรังอร่อยทุกอย่าง
ครับผม
confirm ดีจริงๆหมูย่างเขาโดนมาก
เฉียบ
จากร้านในเมืองเราออกไปนอกเมืองหาร้านบรรยากาศดีๆท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามกันบ้าง แล้วเราก็ไปเจอกับร้านนี้ครับร้าน Ka chong Hills Tented Resort เป็นร้านอาหารและร้านกาแฟที่ตั้งอยู่บนเนินเขาที่นี่มีโรงคั่วกาแฟสดและก็ไร่กาแฟซึ่งเป็นตำนานกาแฟของคนตรังครับร้านนี้บรรยากาศดีมากตัวร้านเป็นไม้โปร่งโล่งสบายร่มรื่นด้วยต้นไม้ยิ่งหน้าฝนก็จะได้ความชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษนั่งทานอาหารไปชมวิวไปแค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ka chong Hills Tented Resort
คือเป็นรีสอร์ทด้วย
ซึ่ง เป็นรีสอร์ทที่แบบว่ามีความหรูอลังการมากๆนะฮะเป็น private resort ที่แบบว่า
ครับ
สุดยอดมากๆบรรยากาศดีมากๆ
บรรยากาศตอนเช้าก็สวยบรรยากาศตอนเย็นก็เรียกว่าเย็นสบาย
และที่สำคัญที่ Ka chong Hills Tented Resort เนี่ยมีร้านอาหารอยู่ในนี้ร้านหนึ่งซึ่งอร่อยมากๆ
อร่อยแล้วมีเอกลักษณ์มีความเป็นแบบว่าความใต้ฟิวชั่น
มีความฟิวชั่นเลยล่ะนะ
ที่สำคัญนะเจ้าของร้านนะเป็นอาจารย์
ครับผม
เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากัน
ไปคุยกับเขาแล้วไปชิมอาหารของเขากัน
ครับ
นะครับผมไป
รอช้าอะไรตามมาครับ
เชิญครับคุณจุนครับคุณจุนครับคุณจุนคุณอุ่น
ไปครับ คุณจุนซะด้วย
คิดถึงแฟนไงก็เรียกจุน
<laughs>
ว้าวต้องบอกว่าว้าวมาก
ครับพี่ท็อฟฟี่ครับ
โอ้โหอาหารที่อยู่ตรงหน้าของเรานี่คือไม่ว่าจะเป็นแต่ละเมนูนี่เขาเรียกว่าตกแต่ง decoration ที่สวยงามมากๆน่าทานมากๆเลยนะฮะ
ใช่หลากหลายแนว บรรยากาศก็ดีด้วยนะพี่ท็อฟฟี่นะ
เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าของร้านก่อนนะครับคุยกับอาจารย์ก่อนอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์มัน
อาจารย์มัน
สวัสดีครับสวัสดีครับมันโถมันโถมัน
โถ
ต้องเรียกว่าอาจารย์หมั่นเพราะว่า
ครับผม ครับ
อาจารย์เป็นอาจารย์มาก่อน
เคยเป็นอาจารย์ในวิทยาลัยเทคนิคมาก่อนแต่ว่าได้ลาออกเมื่อ 10 ปีที่แล้วแล้วก็มาซื้อที่ดินแล้วก็มีแรงบันดาลใจให้ลูกใช้ความรู้เขาจบสถาปนิกจากธรรมศาสตร์ก็เลยออกแบบ
อ๋อ ครับ
ดีไซน์เป็นรีสอร์ทซึ่งก็ต้องมีร้านอาหาร
จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับ
2 ปีเต็มพอดีเลยวันนี้ถือว่าเป็น 2 ปีเต็มพอดี
2 ปีเต็มพอดีเลย โอ้อาหารนี่เป็นแนวไหนครับ
ครับ เป็นไทยฟิวชั่น
ไทยฟิวชั่น
ไทยฟิวชั่น
แล้วก็ใช้วัตถุดิบพื้นบ้านทั้งหมดภูมิใจนำเสนอชิ้นแรกก่อนเลยเพราะมาปุ๊บเนี่ยต้อง
ครับ
appetizer ก่อน
ครับ
อันนี้เป็นเมี่ยง
เมี่ยง
ใบกาแฟ
อันนี้เป็นใบกาแฟ
อ่ะมันมีที่มาอย่างนี้อำเภอนายงจังหวัดตรังเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นถิ่นกำเนิดกาแฟที่โด่งดังกาแฟเขาช่องที่ดังตอนนี้คืออยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ย ตรงประเด็นด้วยอ่ะ
โอ้
ครับ
อันนี้คือ
พิซซ่าแล้วล่ะหน้าตาแบบนี้
พิซซ่า หน้าหมูย่าง
โอ้โห
แต่ที่สุดเด็ดเด็ดเลยก็คือนี่เป็นซอสส้มเช้งอันนี้เรามาราดบนพิซซ่าไม่มีที่ไหน
ก็อันนี้ ทานคู่กับพิซซ่า
แน่นอนเพื่อแก้เลี่ยนแก้เลี่ยน
ตรงนี้อ่ะเนี่ยผมเนี่ย
นี่เมนูเด็ดเลย
แอบเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ยอดมะพร้าวมันไม่ใช่หน่อไม้
มันคือ
ครับ แกงส้มทุเรียนกระช่อง
บ้านะนั่นคือทุเรียนที่ยังไม่สุก
กับปลากระทุเรียน ยังไม่สุกทุเรี
คือทุเรียนอ่อนใช่ไหม
ยนอ่อนเรียก
ทุเรียนอ่อน
ทุเรียนอ่อน
ว่าทุเรียนอ่อนแล้วก็มันจะกรอบ
อ๋อ ครับ
และหวานเล็กๆแต่ไม่มีกลิ่นนะ
เดี๋ ยวต้องได้ชิมผมชอบกินทุเรียน
ใครไม่ชอบทุเรียน ก็ยังทานได้
สุดท้ายเนี่ยท้ายสุดมาเมืองตรังไม่ชิมไม่ได้ไม่ขึ้นโต๊ะไม่ได้คือ
หมูย่างที่สวยๆเนี่ยเนื้อแดงก็ต้องมีน้ำมันหมูไม่เยอะ
หมูย่าง
อืม
มันจะกรอบตัวน้ำผึ้งที่ใช้เนี่ย
อ๋อ
อืม
เป็นน้ำผึ้งของเทือกเขาบรรทัดแล้วก็พวกกลิ่นของ herb ของเครื่องยาจีนเนี่ยก็จะหอมผึ้งนั่นเอง
ครับ ร้านอื่นไม่รู้ยังไงแต่ร้านเราหมุนได้ด้วยนะ
ก็เอาหมุนได้ด้วยโอ้โหหมุนได้ด้วยครับ
หมุนได้ด้วยนะเออ
สรุปอาหารทุกอย่างมาจากพื้นถิ่นหมดเลย
ครับ
พื้นถิ่นหมดเลย
นะครับผมขอบพระคุณข้อมูลทุกเมนูด้วยกับอาจารย์หมั่นนะขอบพระคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
มากๆนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับ
มาเดี๋ยวเรามาชิมกันคุณผู้ชมครับ
มาดูกันดีกว่าครับว่าร้านนี้มีเมนูเด็ดอะไรบ้าง เมนูแรกคือเมี่ยงหมูย่างใบกาแฟ เพราะที่นี่เขาปลูกกาแฟจึงได้นำใบกาแฟมาเป็นส่วนหนึ่งของเมนู เมี่ยงของที่นี่เขาจะจัดมาเป็นคำๆใส่เครื่องมาให้เรียบร้อย แค่ราดน้ำจิ้มก็สัมผัสกับความอร่อยได้เลยครับ ต่อมาเป็นเมนูฟิวชั่นกับพิซซ่าหน้าหมูย่าง เราอาจจะเคยทานพิซซ่าหน้าต่างๆมามากมาย แต่ถ้ามาที่ร้านนี้ก็ต้องสั่งพิซซ่าหน้าหมูย่างมาทานครับ พิซซ่าแป้งกรอบที่มีรสชาติออกหวานนิดๆ มันก็จะได้พิซซ่าแนวฟิวชั่นที่แตกต่าง แต่อร่อยไม่ซ้ำแบบใครครับ มาที่เมนูกับข้าวกันบ้างกับแกงส้มปลากระพงทุเรียน คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ชื่อเมนูเนี่ยไม่ผิดแน่นอนครับ คุณผู้ชมอาจจะไม่คิดว่าทุเรียนจะสามารถเอามาปรุงอาหารคาวได้ แต่ที่นี่เขาทำได้ครับ แล้วจะปิดท้ายกันที่เมนูยอดฮิตของที่นี่กับเมนูหมูย่างครับ มาถึงถิ่นไม่กินก็คงไม่ได้ หมูย่างของที่นี่จะยกมาเสิร์ฟเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลยครับ ทานเล่นได้สบายเลยล่ะครับ ใครอยากฟินเหมือนพิธีกรของเราต้องลองแวะมาชิมด้วยตัวเองครับ
มาน้องอุ่นครับผมเมืองตรังเนี่ย
ครับพี่พี่ อืม
มาแล้วไม่กินไม่ได้นี่คือนี่เลยฮะยานแม่ของเรา
ครับ
นี่เลยลุยเลยหมูย่างเมืองตรัง หมูเนื้อสีสวยมากแล้วก็ฉ่ำไปด้วยน้ำผึ้ง
อืม
เสน่ห์ของเขาคือความหอมของสมุนไพร
อืม
แล้วก็ความหวานธรรมชาติจากน้ำผึ้ง
อืม อืม อืมมันมีรสชาติสมุนไพรมาจากอะไรอ่ะพี่ท็อฟฟี่
เครื่องยาจีนที่เขาหมักลงไปเนี่ยเขาใช้เครื่องยาจีนฮะเขาใช้เครื่องยาจีนหมัก
อืม ครับ ตัวหมูนี่ไม่มีข้อกังขาใดๆมันรสชาติยอดเยี่ยมเหนียวนุ่มกำลังดีอยู่แล้วน้ำผึ้งรู้สึกได้แล้วมันมีเสน่ห์อย่างที่พี่ท็อฟฟี่บอกมันมีกลิ่นหอมยาจีน
ฮะ กลิ่นมันหอมยาจีน ทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าเมี่ยงเนี่ย ที่เขาทำทั่วไปเนี่ยใช้ใบชะพลู
ครับ
แต่เมี่ยงของเขาเนี่ยพิเศษโดยใช้ใบ
กาแฟ
กาแฟเนี่ยลองหน่อยดิ
ได้ครับ
แล้วข้างในก็มีส่วนผสมของหมูย่างอยู่ในนั้นด้วย
โอ้ย
นะฮะ
เราใช้มือได้เลยเนาะพี่ท็อฟฟี่เนาะ
มือ ดิคนละคำกันเลยนี่เขาห่อมาเป็นคำๆแล้วให้ทานง่ายนะ
แล้วก็เหยาะ พี่ทอฟฟี่กำลังลิ้มรสชาติใบกาแฟอยู่ใช่ไหม
ใช่คือก็มีผลไม้อยู่ในนี้ นะฮะเท่าที่ผมมองนั้นน่าจะมีองุ่นมีแก้วมังกร นะฮะมีหอมมี เครื่องเมี่ยงที่แตกต่างไปก็จะไม่มีมะพร้าว texture มันรสชาติมันแตกต่างจากเมี่ยงใบชะพูโดยสิ้นเชิงเลย
พี่ว่ามีผลไหมกับการที่มันเป็นใบกาแฟ
ถ้าไม่บอกว่าเป็นใบกาแฟเราก็จะคิดว่าเป็นใบไม้ชนิดหนึ่งของทางใต้ที่เราไม่รู้ว่าคือใบอะไรเพราะว่ามันไม่ได้มีกลิ่นกาแฟคุณผู้ชมยังอยู่กันที่เมนูที่มีส่วนประกอบของหมูย่างเมืองตรังอยู่
เฮ้ย ครับ
ไม่เคยทานมาก่อนเหมือนกัน
อาหารอิตาลีแต่มาทานที่ตรัง
ก็คือ
พิซซ่า
พิซซ่า หมูย่างเมืองตรังเอาสิ
หมูย่าง อย่าลืมราดด้วยเจ้าตัวนั้นนะพี่ท็อฟฟี่นะ
เอาสิ เฮ้ยตบแล้วเหรอ
ตอบโจทย์ พิซซ่าเมืองตรัง เฮ้ยมันคือพิซซ่าแต่มันมีความเป็นเมืองตรังมีรสชาติของหมูย่างชัดเจนมากเลย
ก็อารมณ์ทานพิซซ่าแต่มีซอสที่เป็นซอสเอกลักษณ์ของไทยเราของตรังโอ้เจ๋งเลยฮะ
ใช่ โหอันนี้ดีที่สุดเลย
มา
เปลี่ยนแล้วเหรอยังอยากกินสักชิ้น
ผม เอาให้หมดให้หมดให้หมด
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ครั้งแรกเปิดประสบการณ์
ครับ
ในการกินแกงส้มทุเรียน ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีแกงส้มทุเรียนคุณผู้ชมครับ มาเป็นดุ้นนี้เลย
เอาไปอีกหนึ่งตบ เฮ้ยโอ้ อ้าวไม่เอาต่อ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยดีเลยอ่ะ
ถ้าเป็นหน่อไม้เป็นยอดมะพร้าว
ครับ
มันจะกรอบอย่างเดียวกรอบและหายไป
ครับ
แต่อันนี้ กรอบนุ่มแล้วหนุบ
ใช่
มีความหนุบอยู่กลิ่นทุเรียนมาบางๆ แล้วก็น้ำแกงส้มเนี่ยมันแทรกเข้าไปในเนื้อทุเรียนโอ้ย
ไม่อยากเชื่อนะว่าทุเรียนอ่ะคุณผู้ชม มันอยู่กับแกงส้มได้แล้วมันลงตัวขนาดนี้อ่ะ
ร้าน Ka chong Hills Tented Resort ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษม ตำบลช่อง อำเภอนาโยง จังหวัดตรังครับ ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม มีที่จอดรถข้างร้าน บริเวณกว้างขวางสะดวกสบายครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 075573513 ครับ
มาเมืองตรังครับ
ครับ
plan เอาไว้หลายๆวัน ของกินที่เที่ยว เป็นเมืองรองที่น่าสนใจมากๆเอาเหอะ
มาลองด้วยตัวคุณเอง
ครับผม
ไม่ให้ไม่ได้จริงๆครับยกให้เป็น
ร้านเด็ดประเทศไทยครับ
สุดยอด ฮะ
ฮะ
อุ้ยพี่ท็อฟฟี่
ครับผม
นึกเสียงสวรรค์ของเรามาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหฮะ ยังไงครับ
บอกว่าดูรายการร้านเด็ดประเทศไทยมา
ครับผม
รับไปเลยนะครับอาหารนะฮะส่วนลด 10% แล้วยังมีอีก
มีอะไรฮะ
ที่พักรีสอร์ทของเขาลดไปเลย 30%
โอ้โห Ka chong Hills Tented Resort นะครับเมืองตรังนะฮะ
ครับ
ไม่มาไม่ได้
ใช่อาหาร 10% ที่พัก 30% ตลอดระยะเวลา 1 เดือน
หลังจากวันที่คุณดูเรานี่สองคนออกอากาศนับไปเลยฮะ30
ครับ
วัน
ใช่ ไม่ต้องรอช้ามาเที่ยวกับครอบครัวเมืองตรังแวะมาเลย
ยกหูเลยครับยกหูเลยฮะจองเลยครับจองเลย
มีแคมเปญดีๆมาฝากครับพี่ทอฟฟี่ครับ
ครับผม
กับแคมเปญแชะแท็กแชร์ความสำเร็จรับโชคกับเขาช่อง 60 ปีนะครับเขาช่องเขาแจกทองมูลค่ารวมกว่า
ครับผม
1,800,000 บาทเลยครับผม
กติกาง่ายๆครับคุณผู้ชมครับเพียงคุณบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางสู่ความสำเร็จของคุณกับกาแฟเขาช่องในรูปแบบของตัวคุณเองนะครับติดตามรายละเอียดได้ที่ www.khaochong.com ครับผม
ส่งมากันเยอะๆนะครับ
กลับมาอีกครั้งแบบจัดเต็มไม่ยั้งงานช็อปกระจุยกับของอร่อยมากมายในร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่ 3 คัดสรรโคตรร้านเด็ดเสิร์ฟความอร่อยไม่อั้นสินค้าแฟชั่นจัดจ้านของตกแต่งบ้านต้องร้องว้าวว้าวว้าวศิลปินโดนๆกิจกรรมเพียบวันที่ 26 ถึง 29 กันยายนนี้ 10 โมงเช้ายาวๆ ถึง 3 ทุ่ม Exhibition Hall 11 และ 12 Impact เมืองทองธานี ติดต่อจองบูธโทรเลย งานอร่อยๆ ชิคๆแบบนี้ห้ามพลาด
ต้องบอกเงี้ย เก็บไว้
เขาสื่อสารว่าอะไร
เก็บให้กูด้วยเก็บให้ด้วย
<laughs>
มันเลยเถิดแล้วมันกินมันเลยเถิดแล้ว
เกินน้ำลายกันเอื้อกๆเลย
โอ้โหเมนูขายดี
ครับ
นั่นน่า
เดี๋ยวเป็นอะไร
สดชื่นเลยดิ มันปื๊ดเลยอ่ะปกติ
มีเปรี้ยวมีหวาน
เล่นเวอร์
อ่
ทำไมฮะ
พี่จอฟฟี่
า
ของคุณอุ่นอะไรน้ำ
อ่ะ เล่นเกิน
ลิ้นจี่เหรอหรืออะไรทำไมไม่คุ้นเลยโอ้ ละครเวทีเลยฮะ
นี่เห็นไหม ตากล้องบอกงี้แล้ว เหลือให้ด้วย
หนึ่ง ในใจคุณเลย